สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่สี่ใบคาดการณ์ล่วงหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไพ่สี่ใบจะมีอะไรบ้าง ราศีพิจิกนะครับ เดี๋ยวผมเลือกมาก่อนนะสี่ใบ โอเค เราได้มาแล้วนะสี่ใบ ราชินีเหรียญ สามเหรียญ เก้าไม้ แปดดาบ ลักษณะของไพ่เนี่ยเรามาดูกันไล่เรียงนะแต่ละใบนะ ราชินีเหรียญคืออะไรอ่ะ ราชินีเหรียญคือสภาวะของความกังวลใจใช่ไหม ทุ่มเทจริงจัง ราชินีเหรียญคือคอยดูแลเอาใจใส่ผลประโยชน์ มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามา ดูแลใส่ใจเรื่องผลประโยชน์ ผลประโยชน์อะไรล่ะ จากการที่เราไปติดต่อ การค้าการขายหรือเปล่า สามเหรียญ ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการคัดเลือก อ่า มีโชค เพราะฉะนั้น ราชินีเหรียญสามเหรียญ ดูแลเอาใจใส่เรื่องของผลประโยชน์ในการ ติดต่องาน ทำการค้าทำธุรกิจ มีคนมาว่าจ้างหรือราชินีเอราชินีเหรียญเองอ่ะ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ต้องการจะไปว่าจ้าง ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เก้าไม้คือถูกทิ้งถูกเท สุดท้ายแล้ว เครียด จมอยู่กับปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกคือการที่เราไปไว้ไว้ว่าการที่เราไปไว้วางใจให้ใครสักคนหนึ่งทำงานให้เราแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ถูกเทถูกทิ้งทำให้เราต้อง รู้สึก อึดอัดใจเศร้าใจ แปดดาบอยู่ในสภาวะของความเศร้าใจกังวลใจ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะแน่นอนแหละราชินีเหรียญคือเรื่องของค่าใช้จ่าย ดู กังวลเกี่ยวข้องกับรายรับรายจ่ายเรื่องของผลตอบแทนเรื่องของผลประโยชน์ สามเหรียญ คือการติดต่อการได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือ การว่าจ้าง การรับงาน เกี่ยวข้องกับการ ติดต่อประชาสัมพันธ์นั่นแหละเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงาน การ การอะไรว่าอะไรนะ การว่าจ้าง การใช้บริการ อ่า หรือการค้าการขาย อ่าเหตุการณ์นี้นะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้สามเหรียญติดต่อพูดคุยเจรจาการค้าการขายทำข้อตกลง เก้าไม้ ขาดการสนับสนุนขาดคนอุปถัมภ์เขาไม่แยแสเขาไม่ดูดำดูดีเลย อ่า โอเคไหม แปดดาบ แปดดาบคือมันเป็น <coughs> เรื่องที่ต้องจัดการคือเลิกไม่ได้ ถูกผูกมัดยอมที่จะเป็นแบบนี้แปดดาบก็คือมันไปต่อแล้วถูกทิ้งอ่ะถูกทิ้งอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆใช่ป่ะ โอเค จะไปก็ไปไม่ได้มันเลิกก็เลิกไม่ได้มันทำมาครึ่งทางแล้วโดนมาโดนเทอย่างเงี้ย แน่นอนแหละมันก็มีสภาวะของความกังวลใจอึดอัดใจกุ้มเครียดประมาณนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ได้ว่าราศีพิจิกถ้าคุณจะ ไหว้วานไปติดต่อหรือไปใช้บริการอะไรก็แล้วแต่ ให้ระวังถูกเท ถูกทิ้งก้าวไม้อะถูกเทถูกทิ้ง เขาไม่สนับสนุนเราเขาไม่ช่วยเหลือเราเขาไม่แยแสเรา แล้วเราก็ต้องมาเครียดมากุ้มใจเราต้องมาตามแก้ปัญหา แต่บางทีบางครั้งมันลันไปแล้วงานมันเดินไปแล้วจะแก้ก็แก้ไม่ได้มันก็เลยเป็นเรื่องของความทุกข์ใจที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ โอเคไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ต้องมีสติก่อนต้องมีสติมีสติให้รู้เท่าทันสถานการณ์ บางครั้งบางทีแบบว่าพอเจอเหตุการณ์ก็ไปมันรู้สึกสตันขึ้นมา เออมันคิดอะไรไม่ทันมันคิดอะไรไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกความมีสติ ความมีสติรู้เท่าความคิดรู้เท่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเหตุการณ์คาดการณ์ล่วงหน้ามันจะเกิดประมาณเนี้ยมีคนทิ้งคนเท อ่ะเราก็เตรียมตัวไว้แล้วเราก็ต้องใส่ใจมากขึ้นราชินีเหรียญก็ต้องทำงานให้อย่างละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับผม จบแล้วกับชาวราศีพิจิกเพราะฉะนั้น งานนี้ต้องละเอียดรอบคอบ เช็คแล้วเช็คอีกตรวจแล้วตรวจตรวจอีกดูเรื่องของโปรไฟล์ดูในเรื่องของข้อมูลดูให้มันแบบว่าอืมให้มันแน่นๆจริงๆจังๆแต่บางทีอ่ะ ราศีพิจิกก็บอกว่าดูดีแล้วนะ การันตีเรียบร้อยแล้วนะแม่มันยังพลาดอีกอ่ะเนี่ยประมาณนี้ถ้าคนมันจะพลาดมันทำยังไงมันก็พลาดใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติ แน่นอนแหละ ต้องมีสติรู้เท่าทันอารมณ์และสถานการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วค่อยประคับประคองกันไป อ่าแต่แปดดาบเนี้ย สุดสุดท้ายของแปดดาบอ่ะมันก็หนีไม่พ้นเรื่องความเครียดความกังวลใจ เออแล้วสุดท้ายมันก็ไปสู่ของปัญหาที่มันคาราคาซัง เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าเรารู้จักปล่อยวาง แต่ทำยากนะปล่อยวางนี่ทำยากมากแม้กระทั่ง รู้นะผมก็รู้นะว่าปล่อยวางนะแต่บางทีเราจะปล่อยวางอะไรสักอย่างมันยากมาก มันยังเจ็บแค้นเคืองอะไรนะเจ็บแค้นเคืองโกรธอยู่ในใจเป็นไฟเผาอยู่ในใจบางทีรู้ว่าปล่อยวางแต่มันปล่อยไม่ได้มันเจ็บใจ นะโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องค่อยๆพัฒนา ขัดเกลากล่อมเกลา ความมีสติของเราไปนะครับจบแล้วนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับผมทำคลิปเสริมให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ